ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของ
Okay.
Givvy นะครับผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะทำการอัปเดตนะครับว่าตัวแอปยังจ่ายหรือว่าไม่จ่ายแล้วนะครับผมจะอัปเดตให้ดูเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแอปนี้ก็เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยสมัครผ่าน Facebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาขึ้นอะไรมาให้นะครับ ถ้าคนใหม่นะครับที่สมัครครั้งแรกนะครับเขาจะให้เราเลือกในส่วนของภาษา แล้วก็สกุลเงินที่จะต้องการรับนะครับผมแนะนำให้เราเลือกอันนี้ ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นค่าเงินที่แพงที่สุดแล้วนะครับในส่วนของสกุลเงินของต่างประเทศนะครับก็กดเลือกให้หมดนะครับจากนั้นก็กด continue ด้านล่างนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับผมกดไปนะครับ โอเคมันกำลังเด้งเข้าไปนะครับอ่าเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับผมเขาจะให้เราเลือกในส่วนของ Facebook หรือว่าอีเมลในการสมัครเราก็เลือกได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ขึ้นให้ยืนยันเบอร์มือถือนะครับ อ่าผมไม่มีรูปให้ดูนะเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วนะครับให้เรากรอกเบอร์มือถือลงไปนะครับโดยการพิมพ์ว่าบวกหกหก แล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเรานะครับทั้งหมดเก้าตัวไม่ต้องกรอกศูนย์นำหน้านะครับกรอกไปตามนี้บวกหกหกแล้วก็ตัวเลขเบอร์ของเราลงไปนะครับทั้งหมด เก้าตัวนะครับโอเคนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานของแอปนี้นะครับผมแอปนี้นะครับก็เป็นการเล่นเกมนะครับมีการเสี่ยงโชคด้วยนะครับลุ้นเงินรางวัลนะครับ มีคนไทยนะครับที่ได้แจ็คพอตไปที่ ยี่สิบสองจุดเก้า อ่า จุดห้า ปอนด์ไปแล้วนะครับผมก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับที่ผมได้ลงคลิปแจ็คพอตไปนะครับวิธีการเล่นเนี่ยให้เราดูที่หน้าแรกตรงนี้ อ่าให้เราดูด้านล่างเลยนะครับดูตรงนี้เลยนะครับในแถบด้านซ้ายมือนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นเงินรางวัลที่เราจะได้นะครับถ้าคุณเป็นคนโชคดีนะครับวิธีการเล่นก็กดคำว่า join นะฮะตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ การเล่นตรงนี้เนี่ยจะใช้เหรียญทองในการเล่นนะครับผมก็คือตรงนี้ด้านบนขวานะครับ กดบวกนะครับ กดดอนนะครับผม แล้วก็กดแบ็กด้านล่างนะครับก็รอจำนวนสกอร์ตรงนี้นะครับผม ครบจำนวนนะครับเขาจะทำการสุ่มหาผู้โชคดีให้นะครับผมลงไปเก้าครั้งนะครับคิดว่าน่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับผมนะก็ลองดูเสี่ยงไปนะครับก็เล่นได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับด้านบนนะครับเป็นปฏิทินเลยนะครับตามวันเดือนปีของเรานะครับ นี่ครับตรงนี้ สำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นเกมให้เราเล่นนะครับเกมนี้ก็คือการจับคู่รูปภาพให้เหมือนกันนะครับมีเวลาจำกัด ต่อไปนะครับก็เป็นการเล่นเกม เอ็กซ์ โอ นะครับก็ไปเล่นได้นะครับ OX นะครับบวกเลขนะครับอันนี้ เกมบวกเลขนะ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ กดเข้าไป การแนะนำเพื่อนนะครับ ผมจะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนขั้นต่ำนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนของเรายืนยันเบอร์มือถือนะครับ เราก็จะได้รับอีก สองร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ยืนยันเราจะได้รับแค่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ถ้าเพื่อนยืนยันเบอร์มือถือ เราจะได้รับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ ลองใช้ Google แปลภาษาแปลเอาดูนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ การแนะนำนะครับ กดคัดลอก Copy Link ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย จะเป็นกลุ่มงานออนไลน์ กลุ่ม ไลน์ กลุ่มเฟซ หรือว่า YouTube ได้หมดเลยนะครับ สำหรับกล่องสมบัติด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอากล่องไหนนะ แต่ละกล่องนะครับ คะแนนจะไม่เท่ากันนะครับ ดูที่ด้านล่างนะครับ อีก สี่ ชั่วโมงนะครับ ผมถึงจะกดรับคะแนนได้นะครับผม ต่อไปนะครับ เมนูที่สามตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนน เป็นเงินดอลลาร์นะครับ ขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนนะครับ ผมกดเปลี่ยนไปนะฮะ ผมมี หนึ่งหมื่น นะครับ ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับผม ถ้าใครอยากได้เยอะก็ต้องแนะนำเพื่อนนะครับ ผมจะแลกทั้งหมดเลยนะครับ ว่า หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ โอเคนะครับ ได้แค่หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่ สองจุดสองสอง นะครับ การถอนเงินเนี่ยจะกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดไป จากนั้นนะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็น PayPal ก่อนนะ เลือก PayPal นะครับ แล้วก็กรอกอีเมล PayPal ลงไป ครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ปอนด์นะครับ ไปวันที่ สาม เดือนแปด นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด นะ เดี๋ยวจะถอนให้ดูที่ สองจุดสองสอง นะครับ ขั้นต่ำการถอนเงินนะครับ ดูที่ตรงนี้นะ ศูนย์จุดสองสาม ขั้นต่ำทุกสกุลเงินนะครับ อ่า โอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนเงินออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สองจุดสองสอง ปอนด์นะครับ ถอนไปวันที่ หก ยี่สิบหก นะฮะ เดือนแปด นะครับ ตรงนี้นะครับ เราดูว่าเงินเนี่ยจะเข้าเร็วไหมนะครับ หนึ่งวัน หรือว่า สองวันนะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนะครับผม
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน สองจุดสอง ปอนด์นะครับ จากแอป Givvy นะครับ ได้ชำระเงินมาให้นะครับ ก็ถอนไปเพียงแค่ หนึ่ง วันทำการนะครับ เงินเข้าบัญชีเลยนะครับผม ไวมากนะครับ นะฮะ ก็ได้รับเงินจริงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวแอปนะครับผมไม่มีการหักค่าธรรมเนียมสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็คือถอนมาเท่าไหร่เราก็ได้รับจำนวนเต็มเลยนะครับ ผมได้รับตอนเมื่อตีสี่กับตีห้านะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไวมากนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของแอปเพิ่มเติมนะครับ ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับว่าทางแอปเนี่ยได้อนุมัติยอดเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Givvy เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เมนูที่สามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กดคำว่า withdraw ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงคำว่าถอนเงินนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนเป็น PayPal ก่อนนะครับ อ่าให้เราดูที่ด้านบนนะครับผมมันเขียนว่า my withdraw นะฮะตรงนี้นะครับผม นี่ครับถอนไปที่ สองจุดสอง ปอนด์นะครับผมก็วันที่ ยี่สิบหก นะฮะเงินจ่ายมาเรียบร้อยนะครับ ติ๊กถูกสีเขียวก็คืออนุมัติยอดเงินที่ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของแอป Givvy นะครับก็ถือว่ายังจ่ายเงินแล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับระยะเวลาทำการที่ทางแอปมันกำหนดไว้จริงๆเนี่ยก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับตรงนี้ นะครับผม ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะครับแต่ผมถอนไปเนี่ยเพียงแค่หนึ่งวันนะครับเงินเข้าบัญชีเลยถอนไปวันที่ ยี่สิบหก เงินเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตอนเวลาประมาณตีสี่เกือบตีห้านะครับเงินก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับในส่วนของแอป Givvy นะครับดาวน์โหลดฟรีเล่นฟรีไม่เสียเงินนะครับผมเล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบการหารายได้เสริมฟรีนะครับแบบไม่ลงทุนนะครับก็สามารถกดติดตามช่องงานฟรี ชาแนล ไว้ได้เลยนะครับผมจะทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับการหารายได้เสริมไม่ว่าจะเป็นแอปเก่าแอปใหม่นะครับที่มันสามารถทำเงินได้ผมก็จะมาสอนให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ